สวัสดีครับ พบกับแอดมินแทนนะครับผม สำหรับแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับ วันอังคารที่ 4 ตุลาคมนะครับ เด่น 3 แถวมาเหมือนเดิม แถวแรกครับปกติครับ 08 มากับ 1279 นะครับผม แถวที่ 2 พิเศษครับ 24 มากับ 7015 นะครับ แถวที่ 3 07 มากับ 8912 นะครับ VIP ดึงเด่น 3 แถวแอดก็ขอดึงเด่นไปที่ 08 นะ มากับ 2 นะครับ 7 9 1 0 มา 08 ครับ 02 09 นะครับผม 07 01 8 มา 82 ครับ 87 89 81 ล็อกร้อยแอดขอยิง 1 นะครับผม 1 108 ครับ 102 109 107 แล้วก็ 101 นะครับ 182 ครับ 187 189 181 นะครับ เน้นไปที่นะครับ 08 02 82 นะครับ 108 ครับ 102 แล้วก็ 182 สำหรับแนวทางหวยฮานอยนะครับผม วันอังคารที่ 4 ตุลาคมนะ ก็ใครตามก็ขอให้โชคดีครับ สำหรับวันนี้ครับ